สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เราจะไปกันที่สายของคุณพอชครับ คุณพอชมาพร้อมกับ เรื่องที่คุณพอชเนี่ยรับฟังมาจากเพื่อนเกี่ยวกับครอบครัวคนรู้จักเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก15ปีที่ผ่านมา คุณพอชเคยโทรมาเล่าเรื่องโรงงานผีดุกับ The Ghost Radio แล้วครับ ครั้งนี้คุณพอชมาพร้อมกับเรื่องสูญเสียเสียศูนย์มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กันเลยครับ สวัสดีครับคุณพอช
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายฮะ
เป็นอะไรล่ะ
ว่าเรื่องคนแถวบ้านด้วยครับเรื่องที่เป็นคลัสเตอร์แถวพระรามสองอะไรด้วยก็เลยแบบว่า
อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่แถวพระรามสองครับผม
เอ้ยสู้ๆนะดูแลรักษาสุขภาพแบบซีลตัวเองให้ดีอยู่ในบ้านเลยนะ
<laughs> ครับตอนนี้ก็คือเก็บตัวแต่อยู่แต่ในห้องครับไม่ออกไปไหนเลย
แล้วที่บ้านมีใครอยู่บ้างเนี่ยมีคนแก่มีอะไรด้วยไหม
อ๋อไม่มีครับ
โอเค
ก็คืออยู่กับแฟนสองคน
โอเคงั้นทั้งตัวของคุณพอสเองแล้วก็แฟนนะเก็บตัวอยู่ในบ้านก่อนนะ
ครับผม
มาคุณพอสครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ คราวที่แล้วเนี่ยคุณพอสมาเล่าเรื่องโรงงานผีดุครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
นะครับสูญเสียเสียศูนย์เป็นยังไงเรื่องนี้ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวโค้ชเรดิโอทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็คือต้องบอกก่อนว่าผมตื่นเต้นมากก็ถ้าผิดผิดถูกๆยังไงพี่แจ็คก็ช่วยผมด้วยนะครับ
ได้เลยสบายๆนะคุณพอสนะ
ครับผม
คุ้นกันคุณพอสคุ้นเสียงผม เชื่อไว้เอ้ยเพื่อนผมเป็นเพื่อน
ครับผม ครับ เรื่องนี้นะครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะมันเป็นเรื่องของ ที่ผมได้รับฟังมาจากเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าบูม
ครับ
เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ 14-15 ปีที่ผ่านมาครับ
ครับ
สำหรับบูมในตอนนั้นน่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตเขาเลยเนาะ
ครับ
ก็คือเป็นช่วงที่จะเปลี่ยนผ่านสำหรับการเป็นเด็กเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น
ครับ
แล้วก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเปลี่ยนไปในช่วงนั้น รวมถึงเรื่องการเรียน
ครับ
ก็คือตอนนั้นมันก็จะมีให้เลือกสองสายก็คือจะไปทางสายสามัญก็คือต่อม.4 ม.5 ม.6 แล้วก็สายอาชีพก็จะแบ่งมาเป็นพาณิชย์กับอาชีวะ
ครับ
แต่สำหรับบูมเนี่ยใจของบูมเนี่ยก็คืออยากจะเรียนทางด้านอาชีวะซะมากกว่า เพราะว่าในบ้านแถวบ้านเนี่ยเด็กรุ่นพี่แถวบ้านก็จะเรียนกันเยอะ
ครับ
แต่ว่าทางครอบครัวของบูมเนี่ยก็จะไม่ค่อยสนับสนุน ในทางนี้
ครับ
เพราะด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างอะพี่ มันก็จะออกไปในทางด้านลบซะส่วนใหญ่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับน้องหรือ เรื่องความรุนแรง และบวกกับบูมอ่ะค่อนข้างจะเป็นคนที่ติดเพื่อนหนักมากครับ
ครับ
และก็จะเริ่มออกไปทางที่จะเกเร
อืมอืม
แล้วทางบ้านก็เลยเลือกที่จะให้บูมอ่ะเรียนสายสามัญ
ครับ
ซึ่งในชุมชนที่บูมอาศัยอยู่อะครับ มีเพื่อนรุ่นพี่คนนึง ที่เป็นรุ่นพี่ของบูม
ครับ
อายุห่างกัน จากบูมก็ประมาณสัก3 ปีได้
อืม
ชื่อว่าออส ซึ่งเป็นเด็กอาชีวะ คือออสคนนี้ครับคือ ที่บูมเขาคิดว่าจะเรียนสายอาชีพเนี่ยอาชีวะเนี่ยก็คือดูตัวอย่างจากออสที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยแหละ
ครับ อืม
ก็คืออยากจะไปตามเขาอะไรประมาณนี้
ครับ
เพราะตอนเด็กๆเนี่ยออสกับบูมเนี่ยเล่นด้วยกันแล้วก็โตมาพร้อมกัน
อืม
แต่พอเริ่มโตเนี่ย ต่างคนก็ต่างจะมีกลุ่มเพื่อนเป็นของตัวเอง
ครับ
และอายุที่มันห่างกันนะเนาะ
อืม
เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ย ไม่ค่อยจะสนิทกันเหมือนตอนที่เป็นเด็ก
ครับ
ๆตัวบูมเองเนี่ยโตมาก็เริ่มติดเพื่อน เริ่มจะแบบว่ากลับบ้านดึกบ้าง
อืม
ไปนอนค้างบ้านเพื่อนบ้าง บางทีก็ออกไป3 วัน 5 วันหรือก็อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แต่ที่บ้านของบูมเนี่ยก็ คอยจะเตือนนะ
อืม
แต่สำหรับบูมอ่ะ ก็ทำเหมือนจะฟังอ่ะพี่แต่ว่าตัวเองก็คือเด็กหัวรั้น
ครับ
ที่บ้านก็เลยทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากได้แต่เป็นห่วง และความที่บูมเป็นเด็กผู้ชายนะพี่ก็เลยปล่อยไป
อืม ครับ
แต่ก็ยังคอย ตามเช็คตามโทรจิกอะไรอยู่เป็นปกติ
ครับ ครับ
อยู่วันหนึ่งอะครับในขณะที่บูมเนี่ยกำลังจะขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยกลับบ้าน
อืม
ตอนนั้นเวลาก็ประมาณ 4-5 ทุ่มเห็นจะได้ครับพี่
ครับ
แต่พอมาถึงฝั่งตรงข้าม ของทางเข้าชุมชนน่ะ
อืม
คือเป็นคนละฝั่งถนนกันนะครับ เราจะมองเห็นฝั่งหน้าทางเข้าชุมชน
ครับ
ก็เห็นว่าด่านเนี่ยมันมีด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตั้งอยู่ปากซอย
อืม
เด็กในชุมชนนะครับต่างก็รู้ดีกันว่าถ้ามีด่านตั้งอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เราต้องเข้าชุมชน อีกทางหนึ่งก็คือทางลัด
ครับ ครับ
ตอนนั้นอ่ะประจวบกับว่าบูมตอนนั้นบูมไม่ได้สวมหมวกกันน็อกไปด้วย
อา
บูมก็เลยบอกว่า เข้าทางข้างหลังก็ได้วะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ทางลัดก็จะเป็นพื้นปูนกว้างประมาณ 1.50 เมตร ซึ่งปกติแล้วอ่ะ ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีใครผ่าน
ครับ
เพราะว่ามันเปี่ยวด้วยแล้วก็แคบแล้วก็อันตรายด้วย
อืม
ยกเว้นในกรณีที่มีด่านตั้งอยู่หน้าซอย
ครับ
ในระหว่างที่บูมขับรถกลับบ้านเนี่ยพี่ ต้องผ่านสะพานที่มันเป็นปูนต่อกันเป็นรูปตัว L อ่ะเนาะ
อืม
พี่นึกภาพออกไหมครับที่มันเป็นรูปตัว
ครับครับ
L อ่ะ
อ่า
แล้วก็จะเจอบ้านของรุ่นพี่คนนี้ที่ชื่อออสเนี่ยอยู่ทางขวามือเป็นหลังแรก
อ่า
โดยครอบครัวของออสเนี่ยประกอบด้วยน้าชาญชัยผู้เป็นพ่อ
อืม
น้าสาคนเป็นแม่ พี่เอกพี่ชายของออสและก็ตัวออสเอง
ครับ
แต่พี่น้องคู่นี้ก็จะไม่เหมือนกันครับ คือพี่เอกเนี่ยก็จะได้ไปทางแม่คือขาว ส่วนออสเนี่ยก็จะเหมือนพ่อ ก็คือจะเป็นคนที่ผิวเข้มเพราะน้าชาญชัยเนี่ยเป็นคนที่รูปร่าง ผิวเข้มและรูปร่างผอมสูงชอบตัดผมหัวเกรียน
ครับ
แล้วก็จะมีน้องชายของน้าชาญชัยอีกคนนึงชื่อว่าน้าอ้วนที่อยู่บ้านหลังที่ติดกัน
อืม ครับ
ครอบครัวนี้ครับถือว่าเป็นครอบครัวที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าพ่อกับแม่มีอาชีพเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง
อืม
ส่วนลูกทั้งสองคนน่ะ ก็คือพี่เอกแล้วก็ออสเนี่ย ทั้งคู่กำลังจะเรียนจบ
ครับ
ในช่วงชั้นปวชและปวส
ครับ
ในขณะที่บูมขับรถกลับบ้านนะพี่
อืม
แล้วกำลังจะเลี้ยวซ้ายตรงโค้งลูกตัวแอล
ครับ
ก็เห็นว่ามีเงาเนี่ย นั่งอยู่ตรงริมสะพาน
อืม
และพอขับรถเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเป็นออสพี่
ครับ
ออสนั่งอยู่ ทั้งคู่ก็ด้วยความที่แบบว่า ไม่ค่อยได้คุยกันเลยก็เลยทักทายกันแค่พยักหน้าให้กันแบบว่าเป็นไงบ้าง สบายดีไหมอะไรแต่ก็ทั้งคู่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
อ่า
แล้วบูมก็กลับบ้าน พอตอนเช้าเนี่ย อาม่าของบูมที่เป็นยายของบูมครับ
ครับ
มาเตือนว่า ช่วงเนี้ย กลับบ้านมืดๆค่ำๆเนี่ยระวังให้ดีนะ
อืม
เพราะลูกตาชาญชัยที่ชื่อออส เพิ่งโดนยิงไปเมื่อวันสองวันก่อน
เออ
บูมก็งงอ่ะพี่
เออ
บูมก็เลยสวนกลับอาม่าไปว่า จะโดนยิงได้ยังไง เมื่อคืนยังเจออยู่เลย
เออเออ
จะไปโดนยิงตอนไหน
ครับ
แล้วก็คือด้วยความที่แบบวัยรุ่นนะพี่คำผู้ใหญ่ก็ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะสนใจ
ครับ
ก็ไม่ได้สนใจคำพูดอาม่าก็คือเหมือนว่าลืมเรื่องนี้ไปก็คือ คิดว่าอาม่าเขาคงจะแบบว่า พูด แย่เล่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออเออเออ
แล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนตามปกติครับพี่
ครับ
หลังจากเลิกเรียนเนี่ย บูมก็ไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อน เหมือนในทุกๆวัน
ครับ
ซึ่งในกลุ่มของเพื่อนเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่คนนึง
อืม
ที่เรียนอาชีวะ ก็เลยทักถามบูมว่า เฮ้ย เอ็งรู้ข่าวคนในซอยเอ็งป่าวะ
อืม
เขาบอกว่าคนในซอยบ้านเองอ่ะ เพิ่งถูกยิง
ครับ
เอ็งรู้หรือเปล่า
ครับ
บูมก็เลยแบบว่าตอบกลับไปอะครับด้วยความที่แบบว่า ไม่รู้ว่าคนมันไม่รู้ก็เลยบอกว่า
อ่า
จะไปรู้ได้ยังไงข้าแทบจะไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำ
อ่า ครับ
ไม่รู้ข่าวเลย และเพื่อนคนนั้นนะครับที่เรียนอาชีวะก็เล่าต่อว่า เห็นเขาบอกว่าคนที่โดนยิงเนี่ยอยู่ในซอยบ้านเดียวกับเอง
อืม
ชื่อออส
ครับ
ไม่รู้จักเหรอ
อ่า
เอ้า บูมก็นั่งงงเลยครับพี่
ครับ
เพราะว่าคำพูดอาม่าเนี่ยก็แล่นเข้ามาอยู่ในหัวบูมเลย
อ่า
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงวะ ที่อาม่าพูดอ่ะ ก็คือบูม ก็คือไม่กล้าเล่าให้เพื่อนตรงนั้นฟังก็
ครับ
กลัวเพื่อนจะหาว่าตัวบูมเนี่ยเพ้อเจ้อ ก็เลยนั่งถึงประมาณนั่งตรงนั้นกับเพื่อนฝูงประมาณถึง 4-5 ทุ่ม
ครับ
กลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน
อืม
แต่พอถึง บูมกลับบ้านเนี่ย ฝั่งตรงข้ามครับพี่
ครับ
ไอ้ด่านเจ้ากรรมเนี่ย
อ่าตั้งอีก
ก็มาตั้งที่เดิม
<laughs> เออ
ครับ
เออ
เลยทำให้บูมเนี่ยไม่มีทางเลือก
ต้องไปทางนั้น
ครับ
อืม
เลยต้องใช้ทางลัดอีกครั้ง
ครับ
แต่ตอนที่อยู่บ้านเพื่อนเนี่ย บูมก็ดื่มมาพอสมควร
อ่า
ครับก็เลยแบบว่า คงออกจะลืมเรื่องของออสเนี่ยไปมั่งไปสนิทเลยก็คือจะว่าได้
ครับ ครับ
แต่ พอกำลังจะเลี้ยวซ้ายตรงสะพานรูปตัวแอลที่เดิมเลยครับพี่
อืม
ก็มีเสียงผู้หญิงเนี่ย ดังมาจากทางบ้านออส
ครับ
เป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น
อ่า
ทำให้เรื่องของออสเนี่ยกลับมาในอยู่ในหัวบูมอีกครั้ง
อ่า
แล้วพอบูมหันไปเนี่ย ที่บูมเห็นตรงหน้าเนี่ย
ครับ
ทำให้บูมเนี่ยตาสว่างเลยพี่
อืม
ฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มมาเนี่ยหายไปจากร่างกายหมดเลย
ครับ
สิ่งที่เห็นก็คือเงาเงาหนึ่ง
อืมอืม
ซึ่งบูมมองยังไงเนี่ย ก็รู้ว่าคือออส
ครับ
เพราะว่า ไม่มี คนเล่นด้วยกันแต่เด็กกับพี่
อ่า
ไม่มีทางหรอกที่ว่าจะจำกันไม่ได้
ครับ
แล้วเงานั้นอ่ะ ก็ค่อยๆค่อยๆก้มลงเหมือนกราบไปทางตัวบ้านครับพี่
อืม ครับ
แล้วก็ ลุกมาเกาะที่รั้วบ้าน
อืม
แล้วเงานั้นอ่ะ ก็ค่อยๆจางหายไป
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะมันไม่ถึงบูมบอกว่ามันไม่ถึง2 นาทีเลย
อืม
แต่ในความรู้สึกของบูมอ่ะ ก็คือนานมาก
ครับ
ก็อยู่สักพักใหญ่ๆครับพอบูมตั้งสติได้เนี่ย
อืม
บูมก็รีบควักโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยโทรเข้าไปที่บ้านของตัวเอง
ครับ
เพื่อจะให้คนในบ้านเนี่ยเดินออกมารับ
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะผ่านตรงนี้กลัว
ครับ
แต่ปลายสายเนี่ยเป็นอาม่าครับที่รับสาย
อืม
ด้วยความที่แก่แล้วเขาก็ไม่อยากจะเดินมามืดๆค่ำๆแบบนี้
ครับ
อาม่าก็เลยเปิดไฟหน้าบ้านและก็ยืนออกมายืนรอ
อืม
บูมเนี่ยก็รวบรวมความกล้าเนี่ย แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่านบ้านออสไปทันที
ครับ
พอเข้าบ้านได้เนี่ย ก็ดิ่งเข้าห้องพระอย่างรวดเร็ว แล้วบูมเนี่ยก็เปิดไฟทั่วบ้านเลย
ครับ
เพราะว่ากลัว แล้วก็เผลอหลับไป
อืม
พอบูมตื่นออกมาอีกทีนึงก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วครับพี่
ครับ
จึงรีบลงจากห้องพระเนี่ยเพื่อจะเล่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนเนี่ย ให้ทุกคนในบ้านฟัง
อืม
แต่เป็นจังหวะเดียวกับที่น้าชาญชัยครับ เดินมาหน้าบ้านบูมพอดี
ครับ
อาของบูมเนี่ยก็เลยสอบถาม อาการของออสจากน้าชาญชัย
อืม
แต่น้าชาญชัยก็ไม่ตอบแล้วก็ไม่พูดอะไรครับ
ครับ
ซึ่งอาของบูมเนี่ยได้คำตอบจากพี่เอกที่เป็นพี่ชายของออสเนี่ยที่เดินตามหลังน้าชาญชัยมา
อืม อืม
ว่าออสเสียแล้วครับ
อืม
ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียแล้วเมื่อคืน
อืม อืม
พอบูมได้ฟัง แบบนั้นนะครับพี่
อืม
ก็คือยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูกเลย
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนก็เพิ่งเจอวันซืนก็เพิ่งเจอ
อืมอืม
ก็คือพูดอะไรไม่ออกอะครับ เลยแบบว่าเลิกความคิดที่จะเล่าเรื่องนี้ให้คนที่บ้านฟังเลิกเลยล้มเลิกเลย
ครับ
เลยวิ่งอะขึ้นไปเก็บของเพื่อจะออกไปบ้านเพื่อน
ครับ
ด้วยความที่กลัวและไม่อยากจะผ่านบ้านออสในตอนกลางคืน
อืม
หลังจากงาน ศพของออสเสร็จไปครับ บูมก็ได้รับรู้ข่าวจากทางบ้านอีกว่าพี่เอกครับ ที่ เป็นพี่ชายของออสเนี่ย
อืมอืม
ได้ตามไปแก้แค้นคู่อริให้
อ่า
แต่ตอนที่กำลังขับรถไล่กันอยู่เนี่ย รถพี่เอกเกิดเสียหลักครับ
ครับ
ทำให้รถพี่เอกเนี่ยไปอัดเข้ากับท้ายรถ10 ล้อ ที่จอดอยู่ข้างทาง
อืม
และพี่เอกก็เสียชีวิตคาที่ทันทีครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านไปหลังจากจบงานของพี่เอกงานศพของพี่เอกนะครับบูมก็เลยกลับบ้าน
อืม
แต่เป็นตอนกลางวันฮะ
ครับ
แต่พอ ในช่วงที่จะปิดบ้านประมาณ 1 ทุ่มนะ
อา
แบบว่าตามชุมชนก็จะปิดบ้านทุ่มนึง
ครับ
ก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงเนี่ยร้องไห้
อืม
ร้องโหยหวนเหมือนคนจะขาดใจอะพี่
ครับ
ลอยมาแต่ไกลเลย แล้วทุกคนในซอยอ่ะก็ต่างรู้ดีว่าเจ้าของเสียงเนี่ยคือน้าสา
ครับ
คนที่เป็นแม่ของพี่เอกและออส
อา
เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยากที่จะรับได้จริงๆนะพี่
ครับ
เพราะการเสียลูกผู้เป็นความหวังของครอบครัวทั้งสองคนไปแบบว่าติดติดกันสองคนเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะพูดยังไงเนี่ยมันเป็น
อืม ครับ
ไม่มีใครรับได้แน่นอน
อืมอืมอืม
และเสียงเนี้ยก็ดังอยู่เรื่อยๆดังอยู่ทุกวันในระยะเวลาที่บูมเนี่ยอยู่บ้าน
ครับ
ส่วนทางเพื่อนบ้านรอบๆข้างนะฮะ ก็ช่วยกันดูแลน้าสา
อืม
ในช่วงที่น้าชาญชัยเนี่ยผู้เป็นสามีเนี่ยไปทำงาน
ครับ
ผ่านมาเกือบ2 เดือนครับ อาการน้าสาแก ก็มีอาการหนักขึ้น
อืม
ถึงขนาดแบบว่าเจอผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกับพี่เอกและออสเนี่ย
เหมาว่าเป็นลูกหมด
ใช่ครับ แกก็จะเดินตามและเรียกเป็นออสเรียกเป็นพี่เอกซะทุกคนไป
อืม เออ อืม
และคำพูดที่ ได้ยินบ่อยจากน้าสานะครับในช่วงนั้น
ครับ
ก็คือออส จะไปไหนแม่ไม่อยากอยู่คนเดียว
อืม อืม
หรือเอกลูกไปตามน้องกลับมาให้แม่ที
ครับ
ต่อมาครับอาการน้าสาก็เริ่มจะหนักขึ้น
อืม
จนน้าชาญชัยเนี่ยต้องลาออกจากงาน เพื่อมาดูแล
ครับ
ผลสุดท้ายก็คือ น้าสาเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตขั้นรุนแรง
อืม
เลยต้องส่งตัวเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
หลังจากแล้วเรื่องทั้งหมดก็ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือน
ครับ
แล้วก็น้าชันชัยเนี่ยผู้เป็นพ่อนะก็เริ่มแปลกไปครับพี่
อืม
กลายเป็นคนเก็บตัวไม่พูดไม่จากับใคร จะพูดก็แค่น้าอ้วนผู้เป็นน้องชาย
ครับ
แล้วก็ป้าต้อยคนที่อยู่บ้านตรงข้าม แล้วก็ แต่สิ่งที่น้าชันชัยเนี่ยทำประจำ ก็คือการออกมาใส่บาตรทุกเช้า
อืม
ก็จะเห็นน้าชันชัยเนี่ยออกมาใส่บาตรทุกเช้า
ครับ
แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เสียออสไปเสียพี่เอกไปอ่ะลูกชาย
อืม
ก็จะออกมาใส่บาตรทำบุญแบบว่าถือศีลอะไรบ่อยหนักขึ้น
ครับ
แต่วันนั้นน่ะมีวันหนึ่งครับมันผิดปกติ
อืม
คือน้าชาญชัยเนี่ยแกออกมาใส่บาตรเสร็จ
ครับ
แกก็หันหลังกลับบ้านทันทีเลย
อืมอืม
ไม่กรวดน้ำ ไม่รับพร แต่ตรงนั้นนะครับก็ไม่มีใครกล้าถาม
ครับ
เพราะว่า ทุกคนเข้าใจแกว่าแกเนี่ยคงเครียด
อืม ครับ
แล้วช่วงเวลาประมาณ 7-8 โมงครับ คนป้าต้อยอ่ะคนที่อยู่บ้านตรงข้ามกับน้าชาญชัย
อืม
แกก็ทำแกงหม้อหนึ่ง
อืม
เป็นปกติของในชุมชนครับที่
ครับ
การที่บ้านนี้ทำอะไรเนี่ยก็จะเอาแกงไปแบ่งปันบ้านใกล้เรือนเคียง
ครับ
ก็เลยไปเคาะประตู ของบ้านน้าชาญชัยก่อน
อืมอืม
แต่ไม่มีใครเปิด
ครับ
พอเรียกอยู่พักใหญ่ๆครับ ก็เลยตัดสินใจเนี่ย
อืม
เอาไปให้บ้านข้างๆก่อน จังหวะที่ป้าต้อยกำลังเดินผ่านหน้าบ้านน้าชาญชัยครับ หางตาก็เหลือบไปเห็นนะ ว่าหน้าต่างบ้านน้าชาญชัยเนี่ยเปิดอยู่
อืม
แต่ภาพที่เห็นนะมันทำให้ป้าต้อยต้องร้องกรี๊ดจนสุดเสียงเลยพี่
เออ
จนคนในซอยเนี่ยโผล่ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
เพราะภาพที่ป้าต้อยเห็นนะก็คือน้าชาญชัยเนี่ย แกผูกคอตายอยู่ที่คานบ้านครับ
อืมฮึ อืม
น้าอ้วนได้ยินเสียงเนี่ย ก็รีบ วิ่งมาแล้วก็พยายามจะงัดประตูเข้าไปช่วยน้าชาญชัย
อืมอืม ครับ
แต่มันก็ไม่ทันแล้วพี่
เออ
และสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ในนั้นน่ะ หดหู่มากขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ
ก็คือ บริเวณมือของน้าชาญชัยเนี่ย ในขณะที่แกคิดสั้นเนี่ย
อืม
แกได้กำรูปไว้ใบหนึ่งไว้แน่นเลย
ครับ
มันคือรูปตอนที่ออสและพี่เอกครับ ไปถ่ายรูปครอบครัวในวันที่ซ้อมรับใบประกาศวิชาชีพ
อ่า
แล้วก็มีตัวหนังสือเนี่ยเขียนด้านหลังเขียนว่า ความสำเร็จของลูกความสุขของครอบครัว
อ่า
และรูปนั้นนะฮะก็ น้าอ้วนก็เป็นคนที่เก็บไว้
ครับ
ที่เป็นน้องชายของน้าชันชัยอะเนาะ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์นี้ครับ น้าอ้วนก็กลายเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้แทน
อืม
ผ่านมาระยะหนึ่งครับก็ น้าอ้วนก็ไม่อยากจะปล่อยบ้านหลังนี้ให้ร้างนะเนาะ
ครับ
ก็เลยปล่อยให้คนมาเช่า เพราะว่าไม่อยากให้แบบว่าบ้านมันเก่าไปตามเวลา
อืมอืม
ใช่ครับแล้วก็ด้วย ตั้งค่าเช่าไว้แค่500 บาท
ครับ
พอด้วยว่าราคาถูกแล้วก็เหตุผลอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ก็มีคนมาเช่า
อ่า
แต่ทุกคนที่มาเช่าครับก็จะเจอเหตุการณ์ประหลาด
ครับ
ทำให้อยู่บ้านเนี้ยไม่ได้เกิน3 วัน7 วัน15 วัน
อ่า
ก็เป็นอันต้องคืนบ้านทันทีทุกรายไป
ครับ อืม
มีผู้เช่ารายหนึ่งครับเล่าให้บูมฟังว่า ในขณะที่นอนเนี่ยกึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ย
ครับ
ก็เกิดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหายใจไม่ออก
อืม
แต่พอลืมตามา ก็เห็นผู้ชายผิวเข้มหัวเกรียน รูปร่างผอมสูง
ครับ
เอาเท้ามาเหยียบหน้าอกแกอยู่
อืม
แล้วมือชี้หน้าแกบอกว่าออกไปจากบ้านกู
ครับ
แต่เรื่องเล่าอ่ะมันก็ไม่น่าตกใจครับ เท่ากับสิ่งที่ผู้เช่าคนนั้นอ่ะ เปิดให้บูมดู
อ่า
มันเป็นรอยเขียวช้ำบริเวณหน้าอกครับพี่
ครับ
แล้วรอยนั้นอ่ะมีลักษณะคล้ายฝ่าเท้า
อืม
ทำให้คนในซอยเนี่ย ต่างผวาไปตามๆกัน
ครับ
หลังจากนั้นครับ ก็มีผู้เช่าอีก หนึ่งราย คือเป็นคู่พี่น้องแต่ต้องมาประสบเคราะห์ร้าย เพราะว่าไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
อืม
ประสบเคราะห์ร้ายเนี่ยเพราะบ้านหลังนี้หรือเปล่า
อืมอืม
แต่คนที่เป็นพี่เนี่ย ก็เสียชีวิตภายในบ้านหลังนี้ครับ
ด้วยสาเหตุ
ด้วยสาเหตุโรคประจำตัว
อืม
คือนอนตายอยู่ในบ้านหลังนี้
อืม
แล้วต่อมาไม่นานครับ คนที่เป็นน้องเนี่ย
ครับ
ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตครับ
อืมอืม
แต่มันแปลกครับพี่ มันเป็นสาเหตุเดียวกับพี่เอกเลย
อ่า
คือขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
พุ่งชนท้ายรถ10 ล้อ
อืม
มันเหมือนพี่เอกไม่มีผิดเลยพี่
ครับ
ด้วยคำบอกเล่าปากต่อปากครับ จึงทำให้ไม่มีใคร มาเช่าอยู่
อืม
น้าอ้วน อ่ะแกก็เลยมาอยู่บ้านหลังนี้เอง
ครับ
แล้วทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นปกติครับพี่ จนมาวันหนึ่งอ่ะ มันก็เกิดกลิ่นเหม็นเน่าแบบว่าคละคลุ้งเลยภายในซอย
อ่า เอ้ย
ทุกคนน่ะก็คิดว่าสาเหตุเนี่ย มาจากบ้านนาชานชัยแน่นอน
อ่า
เพราะบริเวณนั้นน่ะเต็มไปด้วยแมลงวัน
อ่า
แล้วก็กลิ่นน่ะจะแรงมากเลย
ครับ
จึงไปเคาะเรียกนาอ้วนน่ะ
อ่า
ที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อจะให้นาอ้วนมาเปิดบ้านน้ำชานชัยให้
ครับ อ่า
แต่เหมือนว่าแกไม่อยู่ ก็เลยไปแจ้งประธานชุมชนเนี่ย
ครับ
เพื่อจะมาเป็นพยานในการเปิดเข้าไปดู
อ่า
แต่พอเปิดเข้าไปพี่
เฮ้ย
ทุกคนก็ได้เห็นภาพสลดอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือน้าอ้วนนะพี่
เออ
แกนอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพขึ้นอืดแล้ว
ครับ
แล้วบ้านหลังนี้ ก็ถูกปล่อยร้างมา 2-3 ปี
โอ้ยเดี๋ยวนั้นนะอ้วนเป็นอะไรตาย
ก็คงจะเป็นโรคประจำตัวครับ
โอ้ยแต่ต้องมาตายในบ้านนี้นะ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย
เออเออเออ
แล้วบ้านหลังนี้ก็ถูกปล่อยร้างไปประมาณ 2-3 ปี
ครับ
จนมีญาติของทางน้าชาญชัยเนี่ยเข้ามาดูแลต่อ
อ่า
แต่ล่าสุดนะครับที่ผมรู้ข่าวมาก็คือ
ครับ
ที่บุ๋มบอกมาก็คือล่าสุดมีคนเช่าแล้ว
เออ
แต่มันแปลกครับพี่
ครับ
เขาเช่าไว้อยู่ตอนกลางวัน
อืม
ส่วนตอนกลางคืนน่ะพอหัวค่ำเขาจะออกจากบ้านนี้ทุกคืนเลย
อ่า
เขาจะไม่นอนบ้านนี้ไม่ค้างคืนที่นี่
ครับ
มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลย
ครับครับ
ครับพี่
เออ
แล้วเรื่องเนี้ย ผมสำหรับตัวผมเองอะที่ได้รับฟังมาจากเพื่อนอีกทีอะ มันเหมือนกับเหตุการณ์ที่แบบว่า ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะพี่
เออ
มันหดหู่มากแล้วมันเหมือนมันโศกนาฏกรรมนะว่าต่อเนื่องเลย
อืมใช่อะสิเดี๋ยวนั้นแล้วคนเป็นแม่ไปไหนนะ
คนเป็นแม่ก็คือไปเหมือนมีป่วยเป็นมีการป่วยทางจิตเวชไปเลยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็คือเสียสติ
แล้วไปไหนอ่ะ
ก็ยังอยู่ตอนนี้ก็ไม่ทราบน่าจะอยู่โรงพยาบาล
โอ้ย
ก็คือไม่หายป่วยครับรักษาไม่หาย
เออคือโอ้โหไออาการที่มันมีความสูญเสียแล้วมันมีผลกระทบกับจิตใจอ่ะเสียลูกไปสองคนน่ะ ผมว่าอื้อหือมันหนักนะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นพี่มันหนักมากเลย
เออ มันหนักมันหนักมันหนักครับ เท่ากับว่าบ้านหลังเนี้ยทุกวันเนี้ย
ครับ
เป็นยังไง
ก็มีคนอยู่ครับแต่เขาจะอยู่แค่ตอนกลางวัน
หมายถึงว่าแค่ตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเขาจะออกมา
ก็คือเขาหลังจากไป ใช่ครับเขาจะออกไปอยู่ที่อื่นเลย
เฮ้ย เฮ้ยหมายถึงว่าออกไปอยู่ที่อื่นในที่นี้คือมีการ confirm ยืนยันแล้วว่าเขาไปนอนที่อื่นจะไม่นอนในบ้านหลังนี้ตอนกลางคืนเหรอ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะไม่นอนในบ้านหลังนี้ตอนคืน
เฮ้ย เออ
เพราะว่า เอา
เขาไปทำงานหรือเปล่า
เนี่ย อันนี้ก็คืออันนี้ผมก็ไม่ทราบครับแต่ว่า
อืม ครับ
คือด้วยความที่บูมกับผมมาเป็นเพื่อนกัน
ครับ
แล้ววันเนี้ยผมมีโอกาสจะได้ไปตรงนั้นพอดี
เออ
แล้วคือไปถามตรงนั้นน่ะคนตรงนั้นน่ะ
เออ
ก็คือนี่ก็คือมันก็แปลกครับว่า
ครับ
คนเนี้ยมาเช่าบ้านแต่อยู่แค่ตอนกลางวัน
อ่า
แล้วตอนกลางคืนเนี่ยช่วงหัวค่ำเนี่ย ก็จะออกจากบ้านไป
ไปทำงานมั้ง
จะกลับมาอีกทีก็ เช้าเช้า
อ่าอ่า
มันก็ยังเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
อ่ามันอาจจะมีสิทธิ์ไปได้คุณพอช
ก็เลย ครับ
ก็คืองานที่มันเป็นกะกลางคืนน่ะก็เยอะนะอันนี้เรามองในแง่ของความเป็นจริงก่อนนะ
ใช่อันนั้น ใช่ครับ
เออเออ
มันก็ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็โอเคครับพี่แต่ผมกลัวว่ามันจะเป็นแบบว่าอีกแบบหนึ่ง
อืม เออมันก็อยู่ที่เหตุการณ์ของบ้านหลังนั้นแหละ
ใช่ไหม
ว่าเขาเป็นอย่างที่เราคิดหรือมันเป็นวิถีชีวิตของเขาในการไปทำงานกะกลางคืนหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
เออนะครับเท่ากับว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเริ่มต้นจากการสูญเสียก่อน นะครับแน่นอนว่ามันเป็น เรื่องหนึ่งที่มันเป็นปัญหาโลกแตกมานานแสนนาน
ใช่ครับ
นะครับเรื่องของ ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าลัทธิใครเป็นคนเริ่มต้นลัทธินี้ขึ้นมา ก็คือลัทธิเด็กช่างตีกัน
ใช่ ใช่ครับ
เออนะครับเรียนช่างเหมือนกันคนละสถาบัน
ใช่ครับ
ฆ่ากันเหมือนไปโกรธกันมาแต่ชาติปางไหน
<laughs>
เออไม่ใช่แค่เฉพาะในอดีตทุกวันนี้ยังมีอยู่ยังเป็นข่าวอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันดูรุนแรงกว่าสมัยก่อนคือ คนที่ ตีกันที่เป็นเด็กช่างที่เราเห็นข่าวอ่ะเขาไม่สนใจคนใช้รถใช้ถนนเขาไม่สนใจคนเดินอยู่ตามถนนเลยนะ
ครับ ใช่ใช่ ครับเขาไม่สนใจเลยมาขับรถไล่กันเลยใช่
เขาตีเขายิง ตียิงกันแบบเฮ้ยใครจะเป็นอะไรช่างมัน แล้วความสูญเสียมันเกิดขึ้นโอเค วันนั้นตีกันไม่มีใครเป็นอะไรแต่ถ้าวันหนึ่งมันมีใครเป็นอะไรขึ้นมาเช่น ตัวของคนตีเองฝั่งตรงข้ามหรือคนที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ความสูญเสียมันเกิดขึ้นแล้วมันก็อาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมแบบเนี้ยคนที่เสียใจที่สุดก็คือคนที่อยู่คนที่เป็นครอบครัวของเขาอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ลัทธิแบบเนี้ย ผมเรียกมันว่าลัทธิก็แล้วกันไอ้ความเชื่อแบบเนี้ยเมื่อไหร่มันจะสูญสลายหายไปสักทีก็ไม่รู้
<chuckles> ครับ ครับผม
นะครับนั่นคือเรื่องสูญเสียเสียศูนย์เรื่องราวทั้งหมดคุณพอส
ครับ
ขอบคุณมากๆคุณพอสที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผม
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะครับ
ครับผม
ได้ครับคุณพอสขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ